ทริปพัทยา 2 วัน 1 คืนแบบไม่ได้พักเลยเนี่ยเกิดขึ้นแบบกระทันหันมากๆเพราะว่าลูกชายนะครับมีนัดกับเพื่อนๆไปปลูกปะการังกัน ส่วนเราก็เลยตามไป ออกจากบ้านแต่เช้าเพื่อที่จะให้ไปถึงพัทยาเนี่ยตอนเที่ยง พร้อมจะกินข้าวเที่ยงพอดีก็ภรรยาก็ไป Google ครับก็ไปเจอร้าน Surf and Turf ครับซึ่งเป็นร้านที่ผมบอกเลยว่าดังมากๆนะครับเปิด Google มาเนี่ยเป็นติดอันดับ1ใน10ร้านที่จะต้องแวะทานถ้าเรามาเที่ยวพัทยา หลักๆนะครับเท่าที่ถามพนักงานเนี่ยคืออาหารก็บอกเลยว่าที่นี่นะคะที่จะดังนะคะในเมนูจะเป็นพวกยำ surf and turf เป็นเบอร์เกอร์เป็นพวกพิซซ่าเรียกว่าจะเน้นไปทางอาหารฝรั่งมากกว่า แต่ว่าครับมากับพี่อาร์ตนั้นเราจะไม่ยึดติดนะฮะลูกสาวอยากทานอาหารทะเลได้เลยครับก็เลยจัดอาหารทะเลเบาๆไปนะครับไล่มาตั้งแต่ปลากระพงทอดน้ำปลา ปลาหมึกย่าง และอาหารอีกหลายๆอย่างนะครับแต่กระนั้นเลยครับเห็น egg Benedict ซึ่งไม่ได้ทานนานมากๆแล้วนะครับและที่นี่เขาบอกเขาขึ้นชื่อเรื่องอาหารฝรั่งก็เลยสั่ง egg Benedict มาลอง แน่นอนครับไข่แดงเยิ้มๆสวยๆนะครับหน้าตาน่ารับประทานมากๆกินแล้วอร่อยฟินเลย จุดเด่นอีกจุดหนึ่งของ Surf and Turf คือเขาอยู่ตรงชายทะเลชายหาดเลยมีโต๊ะนะครับที่อยู่บนทรายเพื่อนๆสามารถแวะลงไปถ่ายรูปลง IG ลง TikTok หรือว่า จะเดินเล่นวิ่งเล่นทรายตามประสา
เจ๋งมากเลยอะป๊าป๊ามันโยกเยกโยกเยกอะ
เรียกว่าไม่ว่าคุณจะมาเป็นครอบครัวเหมือนผมหรือคุณจะมาแบบหนุ่มๆสาวๆกระหนุ่มกระหนิงกันผมว่าตอบโจทย์ทุกอย่างและร้าน Surf and Turf มาไม่ยากครับเปิด Google Map ก็เจอนะครับมาทางเส้นนาเกลือนั่นแหละของผมเนี่ยวิ่งมาทางวงเวียนปาโลมานาดุสิตแล้วก็เลี้ยวขวาไปวนขวาไปนะครับวิ่งไปถึงปุ๊บผ่านตรงวัดปุ๊บก็เข้าซอยข้างวัดเลยตรงไปสุดนะครับ ก็จอดรถแล้วก็เดินเข้าไป Surf and Turf และนอกจากตรงชายทะเลนะครับตรงหน้าร้านนั้นก็จะมีมุมถ่ายรูปเก๋ๆให้เรานะไม่ว่าจะเป็นชิงช้าไม่ว่าจะเป็นตัว surfboard ที่เรียงรายอย่างสวยงามนะครับแล้วก็มีมุมถ่ายรูปเก๋ๆค่อนข้างเยอะ มื้อนี้นะครับเราก็ปิดท้ายด้วยขนมหวานเป็นไอซ์แลนด์ช็อกโกแลตลาวานะครับอร่อยมาก เป็นอีกหนึ่งมื้อที่ค่อนข้างฟินนะครับส่วนราคานี้โดนไปทั้งสิ้น 3,500 กว่าบาท ต้องบอกว่าไม่ได้มาเนี่ยประมาณตั้ง3 ปีแล้วมั้งพัทยา ก็โอเคครับเป็นร้าน Turf and Surf อยู่ตรงนาเกลือที่ว่าเนี่ยคือภรรยาก็ Google มาเขาบอกร้านนี้น่านั่งก็เลยแวะมาลองดูแล้วก็บอกเลยว่าไม่ผิดหวังนะฮะ ตอนนี้ป้ายเช็คอินโรงแรมกันดีกว่า
9จะมีสนามเด็กเล่น Beach Activity จะมีพายเรือคายักกับ Paddle Board
ที่บีชนะครับ
ใช่ครับ แล้วก็ในส่วนของ Kids Club ของน้องๆนะครับ จะอยู่ที่ชั้น G นะครับ9โมงถึง1ทุ่มนะครับ แล้วก็ในส่วนวันนี้ Complimentary Chocolate Hour นะครับ วันนี้เราอยู่ที่ห้อง ballroom ทางด้านนู้นเลย เปิดให้บริการ 1 ชั่วโมงเต็ม จะเริ่มตั้งแต่4โมงเย็นถึง5โมงเย็นนะครับ แล้วก็ในส่วนของกิจกรรมวันนี้นะครับ2ทุ่มครึ่งถึง3ทุ่มนะครับ จะมีควงกระบองไฟโชว์ที่ริมชายหาดนะครับ แล้วก็ในคืนของ
ไปได้ไหม
ได้ครับ แล้วก็ในเช้าของวันอาทิตย์นะครับ จะมีกิจกรรมตักบาตรนะครับค่าอุปกรณ์ตักบาตรจะอยู่ที่ราคา 199 บาทต่อชุดนะครับสนใจติดต่อกับพนักงาน
โอเค
reception ได้เลยนะครับ
ได้ครับต้องล่วงหน้าไหมครับหรือว่าตอนเช้ามาแจ้งได้เลย
อ่า walk in ได้ครับหรือจะล่วงหน้าก็ได้ครับ
โอเค โอเค แล้วก็เช็คอินเรียบร้อยนะฮะเดี๋ยวเรา ขึ้นไปดูห้อง family suite สิที่ว่ามีเตียง2ชั้นนั้นน่านอนขนาดไหนนะฮะอยู่ชั้นอะไรอ่ะ31ไป
อย่ากด
โกด ไหนเอ่ยไหนเอ่ย3107อ๋อสุดท้ายเลยนี่ ห้องมุมนะครับเพราะเราเป็น family suite ราคาเราจองมาเนี่ยประมาณ 13,000 กว่าบาท ต่อคืนนะครับรวมอาหารเช้า ท
นี่ไหนอะเตียงของฉัน
ดูซิไหนเตียงของไหนเตียง2ชั้นอยู่ไหน
เฮ้ย นี่เหรอ
นั่นไงเตียง2ชั้น
เฮ้ย
เอาขึ้นได้ไหมนั่นขึ้นได้ไหมนั่นไงบ้าง
ดีค่ะ
บังเบสข้างบน
ชอบ
<laughs> มาจองห้องนี้เพื่อเตียงนี้โดยเฉพาะ ที่นี่เขามีเนี่ยครับเป็น welcome snack ให้ด้วยมีน้ำ อะไรเนี่ย pink guava นะครับ2ขวด ป๊อปคอร์น gummy bear แล้วก็ ขนมแล้วก็คุกกี้มีช็อกโกแลต movenpick ด้วยนี่ สมชื่อโรงแรมจริงๆ
หมูเป็นพริก
movenpick นะครับ อันนี้ชื่อติดอยู่มุมปากมากระรองใช่มากระรอง2ชิ้น สำรวจห้องน้ำที่เมื่อกี้แอบเห็นว่าห้องน้ำใหญ่สะใจ ห้อง family suite นะครับแน่นอนห้องน้ำกว้างขวางสะดวกสบายมีอ่างอาบน้ำแบบกลมตั้งอยู่ที่มุมห้องนะครับติดกันเนี่ยเป็นห้อง shower room ซึ่งแอบเมาส์นิดนึงว่าประตูเปิดยากนิดนึงเพราะว่าเปิดออกแล้วมันติดตัวอ่างแต่โดยรวมก็ใช้งานได้ไม่มีปัญหาอะไรครับผมน้ำแรงสะใจที่สำคัญเนี่ย amenities ต่างๆในห้องน้ำนะครับใช้ของฐานครับ เป็นแบรนด์สปาของคนไทยที่ดังไปไกลทั่วโลก อ่างล้างหน้าเคาน์เตอร์ต่างๆ ดูดีจริงๆนะครับ โดยเฉพาะการจัดแสงจัดไฟทำให้ได้ความรู้สึกที่อบอุ่นไม่เครียดนะครับ มาพักผ่อนเนี่ยเรียกว่าเข้ามาเจอห้องที่จัดไฟแบบนี้นั้น มันก็ผ่อนคลายไปเยอะ ส่วนของตัวห้องนั้นแม้จะเป็น family suite แต่ก็ไม่ได้ใหญ่ แต่ถือว่าไม่เล็กครับ ค่อนข้างกว้างขวางสะดวกสบาย โดยเฉพาะเตียง 2 ชั้นนั้น เป็นเตียง 2 ชั้นที่เป็นเตียงไซส์ใหญ่ ตัวฟูกที่นอนนั้น ผมว่าไซส์ใกล้เคียงกับซิงเกิลเลย สิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆ มีให้อย่างครบครันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นโต๊ะทำงาน โต๊ะเขียนหนังสือ ตู้เย็นมินิบาร์ รวมไปถึงช่องชาร์จแบตเตอรี่ที่มีเป็นสาย USB ให้เลยในทุกๆมุมหัวเตียงนะครับ แม้กระทั่งตัวเตียง 2 ชั้นก็มีช่อง USB ให้เสียบชาร์จทั้งบนและล่าง อร่อยที่เปรี้ยว
เขาถ่ายด้วยนะ
ๆนะ ห้วยหล่นอีก
ไม่
อยู่นี่เล่นอยู่นี่ ห้องนะวิวสวยมากๆนะครับ ออกไปเห็นทะเลเห็นมารีนา น่ารักมากๆ ขนาดห้องผมว่ากำลังดีนะครับ กับราคาที่เราจ่ายไป ผมอาจจะเป็นคนที่ชินกับราคาประมาณนี้อยู่แล้วนะครับรู้สึกว่ามันไม่ได้แพงไม่ได้ถูกนะครับกับ amenities ที่ได้ service ที่เราได้ตั้งแต่รถขับเข้ามาถึงเนี่ยลงรถมาพนักงานเอากระของเอาเขิงแล้วก็เช็คอินเนี่ยทุกอย่างกับพนักงานบริการดีให้คำแนะนำแล้วก็น่ารักมากๆ อีกทั้งเราจะมีกิจกรรมในการเล่นกับลูกสาวเราเยอะแยะเลย
แล้วก็มี
ได้ขนมจีนด้วย
ลูกโป่ง
ได้ลูกโป่งด้วยมีตัวตลกมัดลูกโป่งแจกอยู่ที่ล็อบบี้นะฮะเมื่อกี้ไม่ได้ถ่ายเพราะมัวแต่จอดรถอยู่ อรุณสวัสดิ์เช้านี้ครับเพื่อนๆครับกลับมาพบกับ Sunday Coffee นะครับคลิปพูดคุยเบาๆวันนี้ก็ถือว่าเป็นวันพักผ่อนที่เราตั้งใจจะมารีแลกซ์หลังจากที่ช่วงโควิดผมไม่ได้ออกจากกรุงเทพเลยนะนี่ออกจากกรุงเทพทริปแรกเลยก็เลยตัดสินใจจะทำคลิปพาเที่ยวในสไตล์ของผมซึ่งจะเป็นมนุษย์ที่เที่ยวแล้วเนี่ยใช้เวลาในการท่องเที่ยวแล้วก็พักผ่อนเนี่ย 90% อีก 10% คือเราจะมาถ่ายคลิปในจังหวะที่ว่างจริงๆหรือในจังหวะที่มีโอกาสได้นั่งแล้วก็มาพูด เพราะผมจะไม่ใช่สไตล์แบบถือกล้องแล้วก็เดินพูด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 อะไรอย่างเงี้ยเราจะไม่ใช่ ดังนั้นเพื่อนๆคนไหนที่เฮ้ยอยากทำคลิปท่องเที่ยวบ้างไม่ว่าจะเก็บไว้ดูเองหรือว่าจะทำเพื่อลง YouTube จะสร้างช่องของตัวเองนั้นวันนี้เป็นอีกหนึ่งแนวทางครับที่เราจะทำให้ดูกันต้องบอกเลยครับว่าผมนั้นไม่ใช่ travel blogger เราไม่ใช่ยูทูบเบอร์ที่เป็นสายท่องเที่ยวจริงจังนะครับเราจะเป็นสาย tech สายรถยนต์ที่เอาประสบการณ์การท่องเที่ยวมาแบ่งปันกันนะครับจะเป็นยังไงบ้างมาดูกัน ตลอดช่วงบ่ายก็ใช้เวลาอยู่ตรงสระน้ำนะครับ จริงๆเราเดินไปที่ชายหาดด้วยนะครับ เพราะว่าเขามีตัว paddle board กับคายัก แต่จังหวะที่เดินลงไปเนี่ยทางพนักงานบอกว่าน้ำลงพอดีครับยังเล่นไม่ได้อีกชั่วโมงค่อยกลับมาใหม่ แต่สรุปก็ไม่ได้เล่นครับเพราะว่าลูกสาวนั้นเล่นสระน้ำเพลินมากๆเพราะเขามีกิจกรรมให้กับเด็กๆมีสตาฟมาสร้างความบันเทิงนะครับก็เรียกว่าหมดไปตลอดช่วงบ่ายถึงเย็นที่ข้างสระว่ายน้ำ
ไง
อ่ะไป อ่ะ ช่วยกันช่วยกัน ช่วยกันโอ้ข้างหลังยืนได้ผู้ปกครองช่วยได้นะคะ อ่ะ อ่ะยังไงโอ้โหฝั่งนู้นก็เต็มแล้วลูกฝั่งนู้นเต็มแล้วโอ้
ทำไรอ่ะ ยึกยืนยึกยืนขาเข้าปาก โอ้ยใส่กันได้ยังไง ถึงเวลามื้อเย็นนะครับกับ T55 ชั้น L ของโรงแรม movenpick นะฮะ มาเลือกเนื้อวันนี้มีโปรโมชั่นอะไรนะครับ โปรโมชั่นโทมาฮอค1 ชิ้นแถมไวน์
ครับ แถมไวน์หนึ่งขวดครับใช่ครับผมเป็น
1 ขวดเลยเป็นตัวไหน
house wine ครับ red wine จากครับ
เป็น house wine ใช่ไหม เป็นตัวไหนอะ Cabernet Sauvignon หรือว่าเป็น
เป็นตัวนี้เลย ใช่ครับมี Cabernet เหมือนกันครับผมใช่ของอิตาลี
ไดหมด อ๋อมีให้เลือก ฮะ โอ้โหเขาจะขายโทมาฮอคที่ movenpick เนี่ยที่โรงแรมมีร้านอาหารอยู่ประมาณหลายๆห้อง มีทั้งเป็น seafood grill บุฟเฟ่นะครับ มีทั้งร้านอาหารอยู่ตรงชายหาดที่จะมีเดี๋ยวการแสดงควงกระบองไฟมีดีเจเปิดเพลงด้วย แล้วก็มี T55 นี่ครับที่เป็นแบบ New York Grill ตัดสินใจครับเลือก New York Grill ครับ ซึ่งเท่าที่เป็นเล็งมานะครับ เนื้อมีให้เลือกเยอะมากๆ แล้วก็มีหลายๆเกรด มีทั้ง Black Angus มีทั้งเป็นวากิว แล้วก็จุดเด่นคือมีโทมาฮอคด้วย
Beef chicken ของน้องหนึ่งที่นะฮะ คุณผู้หญิงจะเป็น ribeye วากิว 250 กรัมความสุก medium well นะครับ พร้อมกับ mushroom sauce นะครับ side dish เป็น mashed potato แล้วก็ extra เป็น eggplant นะฮะ ของคุณผู้ชายเป็น striploin Angus 250 กรัมนะครับ ความสุก medium เสิร์ฟพร้อม grain mustard whisky sauce แล้วก็ grilled asparagus นะครับ
แซลมอนซอสค่ะ
ว้า
ส่วน amuse-bouche วันนี้เสิร์ฟเป็น
ว
smoked salmon skewer นะคะ
อืม อืมเนยหอม อืม เนยหอมมากเนยหอมมาก อืม อืม อร่อยนะ เนื้อที่สั่งมา cancel เลยไม่ต้องแล้วขนมปังกันเลยจบแล้ว ก็ ไวน์แก้มจบแล้ว จริงๆนะการกินที่ถูกต้องนะครับเขาใช้การ ฉีกเป็นคำๆแล้วค่อยๆกินขึ้นไปฉีกเล็กๆแล้วก็ป้ายแล้วก็กินเข้าไป แต่ว่า วันนี้พี่อาร์ตไม่แคร์เพราะว่าอร่อยจัดป้ายก้อนๆแล้วก็ยัดเลย ยินเสียงกรอบละ อร่อย เมื่อวานเนี่ยเพิ่งดู YouTube มีฝรั่งไปเที่ยวไอเนี่ยขึ้นรถไฟไอ Orient Express มั้งจากฝรั่งเศสไปเวนิส ก็เนี่ยเขาพูดถึงขนมปังแบบนี้อยู่พอดีเลย วันนี้ได้กินเลย ซุปเนี่ยวันนี้สั่งเป็นwhite mushroom นะครับจะเป็นซุปเห็ดนะครับที่เป็นซุปเห็ดทรัฟเฟิลนะตอนแรกที่สั่งไม่ได้อ่าน detail พอเขามาเสิร์ฟเนี่ยกลิ่นทรัฟเฟิลที่โชยมาจากครัวเลยอะ อร่อยจริงๆแล้วก็มีขนมปังมาให้จิ้มด้วย ขนมปังต้องจิ้มนะไม่จิ้มไม่อร่อย เนี่ยกวักเข้าไปอย่างนี้เลยนะ อร่อยขึ้นไป2เท่า ความเจ๋งคือมีมีดให้เลือกด้วยนะว่าชอบ texture ไม่ใช่ผิวสัมผัสนะครับในการจับบนด้ามแบบไหนด้วย มีอะไรบ้างครับนี่
ลูกค้าเลือกได้เลยค่ะ ก็จะมีเป็นลักษณะไม้นะคะ หินอ่อนแล้วก็เซรามิกค่ะ
เอาเป็นไม้ดีกว่า
สีดำนะคะ
ครับผมสีนี้ดีกว่า
ได้เลย สีนี้นะคะ
ครับผม
ไก่เขาด้วยเนาะ
ซอสจัดจ้านเป็นมัสตาร์ดและวิสกี้ก็เป็นสตู asparagus กำลังดีไม่แข็งไม่นิ่ม เห็นมือที่มาแทรกไหม โดนขโมยแล้ว ลูกชายตามมากินแล้วนั่นก็จัดหนัก ลูกชายจะเป็นมนุษย์กินเนื้อที่แบบว่า ชีวิตนี้แบบเกิดมามีบุญกินแต่เนื้อดีๆมาตลอดชีวิตแล้ว
แลงเจอร์วิลเล่ค่ะ 250 กรัม medium ค่ะ mushroom sauce กับ mashed potato ค่ะ ส่วนนี้เป็นเกลือกับมัสตาร์ดไว้ทานคู่กับสเต็กนะคะ ของเราก็จะมี diamond salt ค่ะ black lava salt Maldon sea salt ค่ะ จากฝรั่งเศสนะคะ ส่วนมัสตาร์ดของเราก็จะมี honey mustard ค่ะ grape mustard แล้วก็ green mustard นะคะ
จิ้มเกลือก็อร่อยมาก เมื่อกี้ใช้เกลือ เป็น Maldon salt นะครับจากอิตาลี ไปอิตาลีไม่เคยได้ยินเลยวะ เราไปไม่ถึงปะ <laughs> กินที่ฟลอเรนซ์เป็น Firenze style หูอันแบบอันเท่าปลากระเบนอะ แล้วสองคนกินไม่หมดเขามีไซส์เดียวเลยนะ แล้วอิตาเลียนเขาจะทำแบบข้างนอกจะแบบ fully cooked อะเกรียมเกรียมนิดนึง แต่ข้างในอะแดงปัดเลยอะเดี๋ยวต้องลองเป็น black lava ดู black lava ลองไหมลูก
ลอง
อ่ะ เดี๋ยวป้าหั่นให้ อันนี้ black lava เค็มไหมเค็มแต่เกลือก็ต้องเค็ม
ไม่เค็ม
เหรอไม่โดนเหรอเอาใหม่อาปาก <laughs> เติม เอาใหม่ พี่ทำเป็นมีเดียมด้วยซ้ำ เฮ้ย black lava อร่อยว่ะ อร่อยมากเลย ก็มื้อนี้นะครับนับเป็นมื้อเย็นที่ฟินมากๆนะครับอีกหนึ่งมื้อต้องบอกว่าเป็นสเต็กที่อร่อยที่สุดเป็นอันดับ2ที่เคยกินมาในชีวิตอันดับ1ที่ได้นั้นแน่นอนครับที่นิวยอร์กอันนั้นต้นตำรับสไตล์ที่เรียกว่าเราถูกปากสไตล์นี้นะฮะใช้คำนี้ดีกว่าที่อิตาลีอร่อยไหมก็อร่อยแต่ว่าผมชอบสไตล์นิวยอร์กมากกว่า ที่นี่เป็นอีกหนึ่งที่นะครับแล้วก็เป็นอันดับที่2ที่ครองใจผมนะครับทุกคนชอบหมดเลยลูกชายคือประทับใจมากกับมื้อนี้เบ็ดเสร็จนะครับค่าเสียหายไปที่ 11,500 บาทโดยประมาณนะครับจำเศษไม่ได้ตีกลมๆแล้วกันกินเสร็จแล้วเนี่ยตอน 2 ทุ่มครับที่ชายหาด เขามีการแสดงโชว์อยู่ก็จัดการนะครับไปกับลูกสาวพาลูกสาวไปดูเขาควงกระบองไฟ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยตรงชายหาดจะมีร้านอาหารอีกหนึ่งร้านนะครับที่มีกั้นโซนไว้อย่างดิบดีเลยคือถ้าเกิดใครที่มานอนที่นี่นะครับ movenpick siam na jomtien แล้วตั้งใจอยากจะดูกระบองไฟแบบสบายๆนะครับให้ทานอาหารเย็นตรงร้านอาหารริมชายหาดของโรงแรมทานเสร็จแล้วเนี่ยก็เรียกว่านั่งดูการแสดงแบบ ringside เลยส่วนผมที่ทานจาก T55 ชั้นบนของโรงแรมเดินลงมาข้างล่างนี้ก็ต้องยืนครับเพราะมีเชือกกั้นไว้ป้องกันความปลอดภัยนะกันไฟกระเด็น ก็ยืนนะฮะให้ลูกขี่คอแล้วก็ยืนดูไปประมาณสัก20 นาทีมันก็ถ้าจำไม่ผิด ดูเสร็จก็เรียบร้อยครับขึ้นห้องนอนจบไปอีกหนึ่งวันแบบกิจกรรมแน่นๆแทบไม่ได้หยุดหายใจเลย เช้ามาครับซัดบุฟเฟ่ที่นี่เนี่ยจะมี2ห้องนะฮะห้องหนึ่งเป็น convention ที่ผมไม่ได้ไปอีกห้องหนึ่งเป็นห้องอาหารด้านล่างทางออกตรงสระน้ำซึ่งตอนกลางคืนจะเป็นซีฟู้ดบุฟเฟ่ grill นะฮะตอนเช้าจะเป็นบุฟเฟ่อาหารเช้าเฮ้ยของกินเยอะมากๆนะฮะมาตั้งแต่อาหารฝรั่งนี่แน่นอน มีไข่ทุกชนิดให้คุณเลือกสรรนะครับแม้กระทั่งไข่ต้มจะเอาแบบกี่นาทีนะครับมีให้เลือกหมด egg Benedict ก็มีลามไปถึงโจ๊กมีข้าวต้มมีอันนี้คือมาตรฐานเลยแต่โอ้โหก๋วยเตี๋ยว station ใหญ่มากมีทุกสิ่งอย่างรวมถึงเย็นตาโฟ โดยรวมถือว่าเป็นบุฟเฟ่อาหารเช้าตามมาตรฐานโรงแรมระดับโลกนะฮะเรียกว่าใหญ่ยักษ์อลังการทานเสร็จแล้วก็แน่นอนครับไปเล่นน้ำต่อว่ายน้ำเสร็จนะครับไม่พอใจครับไปเล่นเจ็ตสกีเจ็ตสกีเสร็จต่อด้วย banana boat แบบเรียกอะไรบ้างเรียกถูกกว่ารู้ banana boat แต่ว่ามันเป็นแพยางๆอะเนาะคล้ายๆกันแหละ ใครรู้ชื่อบอกด้วยผมก็ลืมถามชื่อคนมาก็ครึ่งชั่วโมง 1,500 นะฮะไม่รู้โดนหรือไม่โดนแต่ว่าลูกสาวกับภรรยาฟินมาก เสร็จแล้วก็ไป Kids Club ครับแต่ว่าจะต้องจองก่อนก็เลยลงคิวจองไว้ เช็คเอาท์เที่ยงครับจากนั้นลงมาเล่น Kids Club กันต่อของลูกสาว ก็มีระบายส่งระบายสีนะครับมีลงมีเล่นอะไรกันก็ตัดสินใจเลือก ระบายสีพัดนะเพราะว่ากรุงเทพไม่เจอเจอแต่ ระบายพวกนี้เคยเจอแต่พัดไม่เคยเจอ ชอบไหม
ชอบ หัดได้จริงด้วย
ทำพัดเสร็จแล้วนะครับก็เดินทางครับไปทานอาหารที่ cave ครับซึ่งร้านนี้เนี่ยเราตามลูกชายไปกินลูกชายเขานัดกับเพื่อนนะครับไปนั่งกินกันเป็นกลุ่มใหญ่ๆแล้วก็แอบตามไปกินโต๊ะเล็กๆมุมๆนะฮะออกจากโรงแรม movenpick siam na jomtien เนี่ยเลี้ยวซ้ายไปนิดเดียวเองเบ็ดเสร็จประมาณ2กิโลนะครับก็ถึงร้านอาหารแล้วร้านอาหารนี้เก๋มากๆแล้วก็ใหญ่ยักษ์อลังการมากๆไปกด Google ครับกดขึ้นมาเจอเลยนะครับคนแบบคนล้านแปดอะ และเป็นร้านที่เก๋มากๆนะครับกลางวันร้อนเป็นนิดถ้าใครมากลางคืนน่าจะฟินแล้วก็ชิลกว่านี้แต่ขนาดกลางวันคนยังเยอะ จังหวะผมไปเนี่ยเป็น long weekend นะฮะทำให้ไม่สามารถจองที่นั่งได้ถ้าเกิดเรามาน้อยกว่า10ท่านนะครับก็ต้องเป็น walk in แล้วก็ต่อคิวเอาแต่คิวเร็วครับผมไปประมาณบ่ายโมงนะครับรอคิวประมาณ10นาทีก็ได้โต๊ะและผม request ขอห้องแอร์ อาหารมีหลากหลายครับอาหารไทยอาหารฝรั่งอาหารซีฟู้ดมีหมดนะครับอาหารโดยรวมนั้นอร่อยทุกอย่างที่สั่งนะครับจุดเด่นที่พนักงานบอกเลยคือว่าที่นี่หมูกรอบเด่นมากครับ ก็สั่งหมูกรอบมากินเฮ้ยฟินจริงๆอร่อยมากๆกุ้งผงกุ้งเผาก็จัดหนักทุกรายการนะครับอร่อยหมดนะครับเบ็ดเสร็จเนี่ยรวมถึงซื้ออาหารห่อกลับบ้านไปอีก3อย่างเนี่ยไปกินมื้อเย็นก็ 5,000 กว่าบาทเสร็จแล้วตีรถกลับกรุงเทพครับถึงกรุงเทพเนี่ย 5 โมงเย็น เรียกว่าออกจากกรุงเทพวันเสาร์ 9 โมงครึ่งตอนเช้ากลับมาที่วันอาทิตย์ 5 โมงเย็นกลับมาแล้วเนี่ยบอกเลยว่าตามชื่อคลิปเลยครับ2วัน1คืนแบบแน่นๆไม่ได้หยุดพักลูกสาวหันมาถามว่าป๊าป๊าเราไปมากี่วันนะหนูจำไม่ได้ละ2วัน1คืนลูกแต่โอ้โหกิจกรรมแน่นเนี่ยกับ3วันเนี่ยเพราะว่าอะไรครับออกจากบ้านมาปุ๊บเนี่ยถึงพัทยาเที่ยงกินข้าวเสร็จเข้าโรงแรมเช็คอินเสร็จเล่นน้ำเล่นทราย เล่นทรายเสร็จเนี่ยกินข้าวเย็นเสร็จดูครัวกระบองไฟแล้วเช้าเนี่ยไม่อยากจะบอกว่าไปใส่บาตรมาด้วยนะ ตื่นแต่เช้าครับพาลูกสาวไปเดินชายหาดแล้วก็จังหวะ8โมงเช้าครับพระบิณฑบาตมาพอดีแล้วก็ใช้บริการของทางโรงแรมครับชุดละ199 บาทใส่บาตรเสร็จเล่นน้ำเล่นน้ำเสร็จเช็คเอาท์เสร็จไประบายสีพัดกินข้าวแล้วก็กลับบ้านโอ้โหแน่นเอียดแต่เป็น2วัน1คืนที่สนุก มากๆครับเพื่อนๆใครที่คิดว่าอยากจะไปทริปแบบ2วัน1คืนนั้นผมว่า movenpick siam na jomtien นะครับ weekend เป็นอะไรที่เข้าแล้วอยู่ยาวๆไม่ต้องออกมาข้างนอกเสียเวลาเหนื่อยขับรถ ทุกอย่างกิจกรรมแน่นครบครันให้เรานี่ขนาดเรายังไม่ได้พายเรือคายักนะเรียกได้ว่าเป็นทริปสั้นๆ2วัน1คืนที่เต็มเปี่ยมด้วยกิจกรรมและความสนุกแบบหมกอยู่ในโรงแรมแทบไม่ได้ออกไปข้างนอกเลยนะเพื่อนๆ และดูถึงตรงนี้แล้วเป็นยังไงบ้างครับเพื่อนๆ กับคลิปท่องเที่ยวสไตล์เบาๆ ไม่ได้เน้นถือกล้องเดินถ่ายนะครับ เราถ่ายสต็อกไว้แล้วก็มีนั่งพูดบ้างเป็นบางช่วง จากนั้นมา insert เสียงเอานะฮะ ดูแล้วพอได้ความเพลิดเพลิน หรือว่าพอได้แรงบันดาลใจ หรือว่าพอได้ไอเดียในการทำคลิป หรือว่าไอเดียในการพาลูกไปเที่ยวบ้างหรือเปล่านะครับ ก็อันว่าฝากกดไลค์กด Subscribe และกดกริ่งติดตามนะครับ เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมนะฮะ พบกันใหม่สัปดาห์หน้า วันนี้พี่อาร์ตขอตัวไปทำธุระกันก่อน สวัสดีครับ บาย